เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะคือเรื่องนี้นะคะมาติดตามเรื่องของกระแสความนิยมในโลกออนไลน์ค่ะนั่นก็คือเรื่องของแมวเหมียวคือรูปรูปภาพแมวเหมียวนะคะในโลกออนไลน์เนี่ยช่วงปี
อืมครับ ครับ
สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากเลย มีคนเข้าไปคลิกดูเยอะมากๆเลยอย่างดาราดังอย่างเจ้า
อืมครับ
Grumpy Cat อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมครับ
มีกระแสแฟนคลับเนี่ยหลายล้านคนทั่วโลก ซึ่งพอสำรวจนะคะเรื่องของสาเหตุทำไมคนถึงชื่นชอบแมวเหล่านี้จัง ก็พบว่าเป็นเพราะความน่ารักของมัน แล้วก็การดูพวกนี้เนี่ยช่วยคลายเครียดได้ค่ะ
อืม อืมครับแล้วตอนนี้นะครับมีโปรแกรมเมอร์นะครับหัวใสและเป็นคนคิดแบบเรียนนะครับภาษาทางออนไลน์นี่แหละครับนำเจ้าแมวเหมียวเหล่านี้แหละครับมาเป็นอุปกรณ์ในการประกอบการเรียนการสอนด้วยนะครับโดยเขาหวังว่าเจ้าแมวน่ารักน่ารักพวกนี้แหละครับจะสามารถดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยสนใจมาเรียนภาษากันมากขึ้นแล้วก็ความน่ารักของมันเนี่ยก็จะทำให้การเรียนการเรียนรู้เนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะโลกออนไลน์นะคะกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดให้กับแมวหลายตัว อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ค่ะ Grumpy Cat เป็นแนวแมวหน้าบึ้งผู้โด่งดังเลย ที่ตอนนี้เนี่ยเตรียมจะไปเผยโฉมในภาพยนตร์ฮอลลีวูดแล้วด้วย
อืมครับ
เริ่มจากการที่เจ้าของค่ะถ่ายภาพของเจ้าแมวตัวนี้แหละ แล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์ ตอนนี้ค่ะกลับกลายเป็นว่ามีแฟนคลับหลายล้านคนทั่วโลก ไปโชว์ตัวที่ไหนนะคะก็มีแฟนๆติดตามไปตลอดเลยสำหรับหลายคนค่ะบอกว่าสามารถที่จะดูรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอของเจ้าแมวเหมียวเหล่านี้เนี่ยได้เป็นชั่วโมงโดยที่ไม่เบื่อเลยค่ะ
อืม ครับผมด้วยความนิยมแบบนี้นี่เองนะครับเป็นการจุดประกายให้กับนักพัฒนาโปรแกรมการสอนภาษาของบริษัท Memrise นะครับซึ่งเชื่อว่าภาพน่ารักน่ารักนี่แหละแล้วก็มีความตลกขบขันของแมวด้วยเนี่ยจะช่วยให้ผู้คนจดจ่อกับบทเรียนนะครับแล้วก็สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นโดยทีมพัฒนาโปรแกรมเนี่ยใช้หลักการเดียวกันกับหนังสือเรียนของเด็กๆนั่นเองนะครับที่มีรูปภาพประกอบมากมายซึ่งมีการสำรวจพบว่ารูปภาพที่น่าสนใจนะครับจะสามารถช่วยให้นักเรียนมีสมาธิและก็จดจำเนื้อหาต่างๆได้ดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะทางทีมงานค่ะก็มีการเลือกใช้ภาพแมวในอากัปกิริยาต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นแนวน่ารักหรือว่าตลบขบขันในแอปพลิเคชันสอนภาษาสเปนค่ะที่มีชื่อว่า
อืม
Cat Academy
ครับ
ซึ่งภาพแมวแต่ละภาพนั้นก็จะสอดคล้องกับบทบทสนทนาแต่ละประโยคไปเลย เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะจินตนาการภาพตามทำให้การจดจำเนี่ยแม่นยำขึ้นค่ะ
ครับ ครับนายเอ็ดคุกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท Memrise บอกว่าเขาสนับสนุนการเรียนการสอนด้วยรูปภาพเต็มที่นะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเคยเป็นแชมป์ความจำระดับโลกเมื่อปีสองพันสี่
อืม อืม
ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเขาสามารถจดจำตัวเลข หนึ่งพันตัวนะครับ
อืม
ภายในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อือหือ
และยังจดจำไพ่หนึ่งสำรับภายในเวลาเพียงแค่ สอง นาทีนะครับซึ่งเทคนิคนี้เขาใช้ที่เขาใช้นะครับ
ค่ะ
ก็คือพยายามจดจำทุกอย่างที่เป็นภาพ แล้วก็นำภาพเหล่านั้นเนี่ยมาเรียงต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
อืม
แล้วก็พร้อมกับให้ความเห็นว่าการอ่านตัวหนังสือจำนวนมากเพื่อให้จดจำได้นั้นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอาจจะจำได้ในระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ
อือหือ ค่ะทั้งนี้นะคะสำหรับบริษัท Memrise ค่ะ ให้บริการแอปพลิเคชันสอนภาษาเนี่ยที่มีรูปภาพประกอบต่างๆ นานามากว่า สาม ปีแล้ว แล้วก็ทางบริษัทอ้างนะคะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ให้เรียนรู้ภาษาต่างๆ
อืมครับ
ได้จริง และนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่มีการนำเอารูปแมวอย่างเดียวเลยมาใช้ประโยชน์ ซึ่งทางบริษัทนะคะเขาก็โปรโมทด้วยว่าหากใครมีรูปภาพแมวที่น่าสนใจ สามารถที่จะส่งมาทางบริษัทได้ค่ะ ก็จะพิจารณาเพื่อจะใช้เป็นรูปภาพในสื่อการเรียนการสอนต่อไปค่ะ
ครับผมตอนนี้ทางบริษัทนะครับได้มีการคัดเลือกประโยคเด็ดๆเอาไว้เป็นประโยคสนทนานะครับประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพัน ประโยคแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกทุกฝ่ายเนี่ยช่วยกันคัดเลือกภาพที่เหมาะ
ค่ะ
ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งทีมงานหวังว่ากลยุทธ์การใช้ความน่ารักของแมวเนี่ยจะช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ที่ใฝ่เรียนได้จริง แต่หลักสูตรนี้นะครับจะได้ผลจริงหรือไม่นั้นต้องติดตามกันต่อไปครับ
อืมอ่าใครอยากเรียนภาษาสเปนนะคะ ก็ต้องติดตามรอดูแอปพลิเคชันที่คือที่ชื่อว่า
อืมครับ
Cat Academy ค่ะ
อืมครับ
เชื่อว่าอีกสักพักเนี่ยก็คงจะเปิดให้บริการคือสามารถโหลดกันได้แล้วล่ะค่ะ
อืมครับแหมแต่น่าจะมีการโหลดพวกภาษาแมวเหมือนกันนะครับอุตส่าห์ใช้แมวแล้วนะครับก็น่าจะเรียนรู้ว่าเออเหมียวเหมียวเนี่ยมันพูดอะไรกันบ้างนะครับเอาละครับพักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ
อืม <chuckles> ค่ะ อืมค่ะ